สวัสดีค่ะทุกคนลูกแก้ว Bomap PD นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การที่เราไปฝึกงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในระยะเวลา สอง เดือนกันนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าแก้วเนี่ยโดดข้ามภาคข้ามจังหวัดนะคะ แล้วก็ไปฝึกงานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าแก้วเนี่ยลองยื่นที่จังหวัดกรุงเทพไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้รับนะคะ เราก็เลยลองยื่นที่เชียงใหม่ดู เพราะว่าหน่วยงานที่เรายื่นเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่เราอยากฝึกเนี่ยเขาเปิดรับ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันตรงกับที่เราอยากจะฝึกงานมากๆเลยนะ ก็อยู่บ้านมาตลอดไม่เคยอยู่หอเลยนะคะ แต่พอเราไปต้องไปฝึกงานที่นู่นเนี่ยเราต้องไปอยู่หอนะคะ แล้วก็จัดการอะไรกับตัวเอง เรื่องตัวเอง โดยตัวเอง ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่เคยอยู่เลยนะคะ อย่างมาที่เรื่องแรกเลยนะคะ ตอนแรกที่ไปฝึกงานเนี่ยมีความรู้สึกกังวลนิดๆ เพราะว่ามันเป็นสังคมใหม่ คือเราเหมือนอารมณ์แบบจบม หก แล้วจะเข้ามหาลัยอ่ะ เออเราก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่พอไปฝึกงานในขั้นที่เราอยู่ปีสี่แล้วเนี่ย เราต้องออกไปฝึกงานข้างนอกอะมันเหมือนเราซ้อมทำงานอะความจริงจังมันก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม พอแก้วได้เข้าทำงานวันแรกนะคะ ความกังวลนั้นก็หายไปเลย ก็คือ แก้วรู้สึกว่าแก้วโชคดีที่แก้วได้เข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ ความจริงที่เราไปเจอเนี่ยคือมันดีมาก มันไม่เหมือนกับที่แก้วกังวลไว้เลย และแก้วก็หวังว่าทุกคนที่กำลังที่จะเข้าสังคมใหม่ๆ ไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะฝึกงานเนอะอาจจะแบบอยู่ม หก แล้วจะเข้ามหาลัยหรือว่าย้ายห้องอะไรอย่างเงี้ย แก้วมีความรู้สึกว่าสังคมใหม่ๆมันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่แก้วเนี่ยข้ามภาคใช่ไหมแก้วอยู่ภาคกลางอยู่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมแล้วเชียงใหม่มันคือเหนือมันเกือบเหนือที่สุดแล้วอะเออสิ่งที่แก้วแบบตกตะลึงและอึ้งมากก็คือภาษาค่ะ <laughs> เราก็รู้อยู่แล้วว่าภาษาภาษาเหนือคำเมืองอะเนอะมันมันก็จะเหมือนอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมแต่พอแก้วไปแก้วไปอยู่ตรงนู้นนะแก้วแบบโอ๊ย ฉันไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่ามันก็มีบางคำที่เราเข้าใจนะ แต่แบบเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกันอะเขาก็พูดคำเมืองกันใช่ป่ะ แล้วเรานั่งตรงกลางเว้ย อันเนี้ยตลกมาก ก็คือแบบเขาคุยกันไปคุยกันมา แล้วเราอยู่ตรงกลางเราก็แบบ อย่างเงี้ย คือแบบ ฮะ อะไรนะ แล้วแกก็จะดีเลย์ประมาณสองวิสามวิ คือแบบพอเขาพูดมาปุ๊บ แก้วก็นั่งนึกก่อน คำนี้แปลว่านี้ คำนี้แปลว่านี้ มาเรียงประโยคกันใหม่ แล้วก็ตอบเข้าไปเป็นภาษากลาง แก้วไม่ได้แบบหยิ่งอะพี่ แต่แก้วขอเวลาประมวลผลแป๊บนึง เพราะว่าแบบ คือ เออทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนเราไปเรียนแบบคนละภาษากันนะ <sighs> สักวันหนึ่งฉันจะต้องแบบ พูดโต้ตอบแบบโชะชะโชะชะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คืออาหาร อาหารที่นู่นไม่เหมือนที่นี่เลยค่ะ ไม่ใช่ไม่เหมือนสิ มันจะมีอะไรที่มันแตกต่างของแต่ละภาคอะเออ อย่างเช่นแบบ อย่างแรกที่แก้วไปเจอในครั้งแรกเลยนะ ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงของเพชรบุรีจะเผ็ดจัด แล้วก็ เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย คือ แล้วก็จะติ่งเค็มหน่อยๆ จะไม่ค่อยหวาน พวกผัดพริกแกงกุ้ง ผัดพริกแกงถั่วนะ แต่ที่เชียงใหม่แก้วไปเจอร้านแรกเลย มันเหมือนแบบ แต่ว่ามันรสชาติมันไม่ใช่ผัดพริกแกงบ้านแก้วอะ แล้ว แก้วก็มีความรู้สึกแบบแก้วก็เลยไม่กล้าสั่งที่ร้านอื่นอีกเลยเมนูนี้ แล้วอย่างที่สองที่เจอเกี่ยวกับเรื่องอาหารก็คือแก้วอะท้องเสีย <laughs> คือปกติอะแก้วเป็นคนท้องเสียแบบไม่เคยท้องเสียเลยนะ ปีหนึ่งอะจะมีแค่ท้องเสียแค่ครั้งเดียว แต่ไปอยู่เชียงใหม่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน แก้วท้องเสียไปแล้วสามครั้งค่ะ What? พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ใหม่เลยอะ เพราะว่ามันแบบกระทันหันมากๆที่เราไปอยู่แล้วเราก็ ต้องไปกินแล้ว กระเพาะเราที่เคยชินกับอาหารที่นี่ มันก็เลยไม่เคยชินกับอาหารใหม่ ก็ มาแชร์กันนะคะ บางคนอาจจะเจอแบบแก้วก็ได้ ต่อมานะคะ อีกเรื่องหนึ่งเลยไม่พูดถึงไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆ ใหญ่หลวงจริงๆ เป็นเรื่องที่แบบถ้าไม่มีสิ่งนี้คืออยู่ไม่ได้ นั่นก็คือเงินนั่นเองค่ะ แก้วเนี่ยได้เงินเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ปกติอยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยแก้วก็ได้อาทิตย์ละ หนึ่งพัน อยู่แล้วนะคะ พอไปอยู่ตรงนู้นที่บ้านก็เลยให้เดือนละ ห้าพัน นะคะ ก็เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน เพราะว่าปกติเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่พัน เนอะ มีสี่อาทิตย์ใช่ไหม อยากจะบอกว่าตอนแรกก็คิดว่ามันพออยู่แล้วแหละ เพราะว่าปกติฉันได้ เดือนละแค่ สี่พัน แต่พอฉันไปอยู่ที่นู่นอ่ะ ฉันได้เดือนละ ห้าพัน มันเพิ่มมา หนึ่งพัน ฉันคิดว่ามันต้องพอ แต่ลืมคิดว่า หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งวันเนี่ย แก้วกินแค่มื้อกลางวัน มันก็จะมีแบบมื้อยิบย่อยบ้าง อย่างเช่นแบบว่ามื้อบ่ายหรือมื้อสายก่อนเข้าเรียนอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็จะพออยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แล้วคือไปอยู่ที่นู่นน่ะ มันต้องมีมื้อเช้ากลางวันเย็น ซึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ คือแบบจะขาดใจอ่ะ ทุกคนเข้าใจปะ มาม่า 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 ตอนไปอยู่ตรงนู้นน่ะ เราเจออะไร เราก็คือค่ากระดาษทิชชู่ ค่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำเราก็ไม่ได้ซื้อเป็นแกลลอนถังปกติที่เราอยู่บ้าน เราก็ต้องซื้อเป็นขวด ยิบย่อยอีกอะ อยากให้ทุกคนแบบว่า อย่า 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 <laughs> อย่าแบบ imagine จินตนาการแบบแก้วว่าแบบ เฮ้ย แก้วจะใช้แบบเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบ คิดเยอะกว่าเดิม มากๆ แล้วก็ แบ่งสรรปันส่วนให้ดีมากๆในเรื่องเงิน อืม อ๋อ สิ่งที่แก้วอยากจะแชร์อย่างหนึ่งคือตอนที่แก้วไปฝึกงานอะแก้วอะได้ ไปลงสมัครวง cover dance ด้วย เออ อันนี้คือสิ่งที่แบบ จะบอกว่า happy ที่สุดก็ได้นะ <laughs> แก้วก็เลยแบบลอง search เข้าไปใน Facebook หาวงเต้น แล้วก็ไปเจอวงน้อง แก้วก็เลยไปสมัครไปออดิชั่นด้วย แล้วแก้วก็แบบว่าได้ซ้อมอยู่กับน้องอยู่ที่ ประมาณสองเดือนนั่นแหละที่ฝึกงานอะก็คือไปซ้อมทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เลย สนุกมาก จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่แก้วไปอยู่ตรงนั้นอะแล้วแก้วแบบโคตร happy อะเออ โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราจะมาสรุปกันว่า สิ่งที่แก้วได้จากการไปฝึกงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มันค่อนข้างที่จะ happy แล้วแก้วก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆ มากๆเลยแหละ เพราะว่าหนึ่งคือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองอะรักจริงๆ เออ รู้สึกมีความสุขในทุกๆวันที่แบบ ต้องไปทำงาน ไม่มีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยฉันไม่อยากไป ไม่มีเลย คือแบบไม่มีเลย happy มากๆ แล้วก็ happy ที่แบบ พี่ๆ ที่ทำงาน รักแล้วก็เอ็นดูเรา มากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ happy ที่แบบว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำตั้งนานมากมาแล้วอะ ก็คือการ cover dance เพราะว่าล่าสุดที่แก้วได้เต้นอะน่าจะประมาณมห้ามหกในงานโรงเรียน ตอนนี้แก้วอยู่ปีสี่แล้วใช่ปะมันผ่านมาประมาณห้าปีแล้วมั้งที่แก้วได้กลับมาเต้นอีกครั้งนึงอะแก้วรู้สึกว่าแบบมันคุ้มนะกับสองเดือนที่เราได้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์ในการที่โยกตัวเองไปฝึกงานที่อันไกลโพ้นมานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องแก้วด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ลูกแก้ว Bomap PD นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เรากำลังเก็บของกลับเพชรบุรีกันนะคะ แก้วมาฝึกงานได้ประมาณสองเดือนนะคะ แล้วก็ ต้องกลับเพชรบุรีแล้ว เหตุผลก็เนื่องจากตอนนี้ที่ โควิดระบาดนั่นเองค่ะ ตอนนี้ใครฝึกงานอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แก้ว ส่งความเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่เลยนะคะ